กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านหนองคูนตำบลเด่นลาดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานประเพณีฝีทุกที่ยืนรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่หนึ่งนะครับแอดเทวดาปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง บั้งที่สองดิวเทวดาหนึ่งบั้งที่สามสอราชวงศ์บั้งที่สี่สามเทพบั้งที่ห้าไผ่สีทองบั้งที่หกสอพรพิมลบั้งที่เจ็ดถ้ำยุ่นบั้งที่แปดสีถนนชัยบั้งที่เก้ากะรอกน้อยบั้งที่สิบไส้ทองขอแก่โต บั้งที่สิบเอ็ดสอไพศาล สิบสองเพชรนามงามสิบสามเพชรพลังหนุ่มสิบสี่ดวงดีประเสริฐบวกสิรินภา ยี่สิบห้ากำนันสังลุยบวกเหรียญลอดห่วงนะครับ สิบหกเสียอามสังลุยสิบเจ็ดนครหนองไห้สิบแปดดิวเทวดาสองโอ้ดิวเทวดาไปสองบังนะครับสิบเก้า ท้าวบุญมีบวกเสียทัดนะครับ ยี่สิบกุ้งเจริญทรัพย์ยี่สิบเอ็ดปูสีนะครับยี่สิบสองหงขาวนะครับยี่สิบสามบุญทรัพย์มั่นคงยี่สิบสี่เพชรสีทองยี่สิบห้าหนึ่งในร้อยยี่สิบหกหนึ่งเจริญทรัพย์ยี่สิบเจ็ด น้องดอกเหมยนะครับว่า น้องดอกเหมยนะครับตุลาการโดยทีมงานกะทิลอยฟ้าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับกับงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองคูนนะครับฟรีทุกที่ยืนนะครับผมให้ไปตะเศร้านะครับมองจอดรถกว้างควงนะครับผมอ่านี่ ส่วนความชอบส่วนโตของหลอดก็มีให้พี่ให้น้องเหมือนเช่นเคยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนโตอีหลีอีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักการเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับอ่ะมีอยู่หาบังน้ำกันนะครับลุงหลอดมักบังที่หนึ่งสามเทพนะครับบังที่สองถามยุ่นนะครับบังที่สามกะรอกน้อยบังที่สี่ ดวงดีประเสริฐบวกสิรินภานะครับผม บังที่สิบห้านะครับกำนันสั่งลุยบวกเหรียญลอดห่วงนะครับผมมา บังไฟก็มีแต่แบบ มีนับมีนอกเลยนะครับผมโอ้ ยี่สิบเจ็ดบังเลยทีเดียวนะครับโอ้โหน้อยในสีชุดเบิร์ดเนาะบัดนี้นะ <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดี ครับ